สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนินจาและวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Eden SS4 นะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเขาทำเป็นแนวเหมือนจะเป็นแนวที่เป็นยุคเก่าหน่อยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ตามผมมานะครับก็จะเป็นเซตนี้นะครับทุกคนเซตนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นเซต 10K นะครับทุกคนจะได้เป็นนี่เซตนี้นะครับเดี๋ยวผมถือให้ดูเดี๋ยวผม drop ให้ดูนะครับทุกคนก็จะได้เป็น snipe แล้วก็ปืนกลนะครับแล้วก็จะเป็นเซตตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผม drop ให้ดูตรงนี้เลยกลางแจ้งเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นแอดมินนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้ยังไม่เปิดนะครับทุกคนผมลงคลิปไปน่าจะเปิดนะครับทุกคนน่าจะเปิดแล้วนะครับเซตก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมว่าโคตรเท่ผมบอกเลยนะนี่ อันนี้เป็นปืน snipe นะครับทุกคนความแรงความรัวก็ความแรงนะครับ damage 80นะครับก็รัวประมาณนี้ นี่นะครับผมว่าก็รัวผมว่าไม่รัวมากนะครับทุกคนเป็นแนวแบบเซิร์ฟมารีที่มันเล่นยุคก่อนเลยนะครับพี่มารีสมัยก่อนก็เรียกว่าแนวนี้ พี่เขานี่เซิร์ฟอย่างแหลกกับแตกจำได้ไหมทุกคนนี่แหละเซิร์ฟแนวนี้แหละ เป็นแนวที่ ชุดพี่มาลีนะครับสมัยก่อนทุกคนอาจจะจำได้นี่แล้วก็อันนี้เป็น 30K นะครับ 30K เซตนี้ก็สามารถฟาร์มได้นะครับทุกคนเน่ๆเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย ไหนว่าปืนเนี่ยปืนกลนะครับ 30K ก็ประมาณนี้เดี๋ยวดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแน่ ทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวอะไรมันจะเฟี้ยวขนาดนี้ปะแม่งโคตรเท่นะผมบอกเลยว่าเซตเท่จัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาบวกให้ดูนะครับทุกคนผมจะมาบวกเซตหลักๆของเซิร์ฟนี้ก่อนเลยเนาะทุกคนเพราะว่า เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดใหม่นะครับเซตก็มีเยอะนะผมบอกเลยว่าเซตมีเยอะนะครับแต่ผมแนะนำว่า ใครที่ตามผมมามันเล่นได้แล้วนะครับเซต 10K นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอันนี้เป็นเซต 30K นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมจะเอาแม็กกับยาไง <laughs> ไม่ใช่ผมจะเอาแม็กกับยาเพราะว่าตอนนี้แอดมินยังไม่ได้ sub ให้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเอาแม็กไปด้วยปึ๊บโอเคแล้วก็เป็นแม็กปืนกลไม่น่าจะเอาหรอกมั้ง โอเคประมาณนี้แล้วก็มีดนะครับทุกคนปึ๊บ โอเค เด็กไม่ค่อยมีเลยว่ะเอาเด็กไปด้วย มาเดี๋ยวเราผมจะมายิงให้ดูนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าชุดเดียวหายแน่นอนนะครับทุกคน มาพร้อม เริ่ม เดี๋ยวโชว์ให้ดู เนี่ยปืนผมว่ามันไม่ได้รัวแบบขี้เหร่นะแล้วก็มีด damage เขาแรงเดี๋ยวให้มันฟันให้ดู เนี่ยเห็นปะ damage แรงนะครับทุกคนเอาไว้แบบยิงแบบดูปืบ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 หัว2เม็ดละ3เม็ด4เม็ด5เม็ดจะตายแล้วน่ะ เนี่ยปืนกลปืน snipe กดแล้วมีดฟันต่อผมบอกเลยว่ายังไงก็ตายนะครับทุกคน มีดตามด้วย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 มีดมีดแล้วปืนมีดแล้วปืน ตายน่ะอุ้ยโอ้โหโดนผมไปโคตรเยอะ เรียบร้อยครับติดมา ตามไปมีดไปครับปึ๊บชิบหายผมค้างเน็ต โอ้โหเน็ตกูชิบหายเกือบกูตายแล้วไง ผมบอกไว้ก่อนว่าเซิร์ฟนี้ปืนตรงนะครับทุกคน ผมต้องรีบทำเกมแล้วเพราะว่าถ้าไม่ทำเกมเนี่ยผมจะซีดองนะครับแม็กผมจะหมดยาผมจะหมด โอ้โหไม่ตายว่ะ ตัวนี้โคตรถึกเลยนะเนี่ย ไปดิไปดิ หัวเยอะเรียบร้อยครับยัดหัวเลยเมื่อกี้ เก็บมาครับ 10K เนี่ยเซตเปิดกล่องนะครับมันก็จะเป็นเซตกล่องพร้อมยิงที่ผมเปิดเมื่อกี้เนาะแต่ มันจะ แม็กมันจะน้อยหน่อยนะครับทุกคนแนะนำว่าแอดมินน่าจะแจกแหละผมว่าแอดมินน่าจะแจกนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองปืนกลดูบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองปืนกลบ้าง เห็นปะจะตายนะครับทุกคน มันก็ถึกนะครับแต่มันเป็นปืนกลเนาะเซตแนวนี้มันก็ต้องถึกเป็นธรรมดานะครับก็ประมาณนี้นะครับความถึกของปืนนะครับปืนกลนะครับทุกคนก็ ยิงแป๊บเดียวนะครับมันไม่ได้ถึกมากเลยนะครับความแรงก็ประมาณ27นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองมีดทีนี้เดี๋ยวมีดยังไม่ได้โชว์มีดเลยเนาะยังไม่ได้โชว์ก๊อตมีดเลยเดี๋ยวเรามาโชว์มีดให้ดู อุ้ยมันเอา 10K ไปเลยเฮ้ย มีดก่อนดิเฮ้ยมีดอะมีดยังไม่ได้ใช้เลยเฮ้ย เดี๋ยวลองมีดให้มันเล่นมีดก่อน <coughs> ผมบอกเลยว่าสนุกนะครับน่าสนุกมากแนวเนี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยยังไม่ค่อยมีคนจะทำเลยนะครับมามีด1 2 3 2ละ เนี่ย รถท่วมหัวผมหมดเลย จะตายนะ แต่ข้อเสียคือตัวละครมันจะรีเลือดไปเหมือนเซิร์ฟเก่าเลยนะครับทุกคนเซิร์ฟสมัยก่อนก็ประมาณนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าโดนลุมยังไงก็ตายนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยโดนหัวมันฟันหัวผมมันย้ำหัวผมเลยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหัวเยอะมาก หัวแล้วหัวดิ ปืนแต่ผมย้ำว่ามันต้องสับอะมันต้องสับปืนกับมีดนะครับทุกคน อย่างนี้ก็น่าจะตายยากอยู่แต่ถ้าวิ่งกดไปเรื่อยผมว่าน่าจะตายนะ ชึบชึบเนี่ยเห็นปะ มันก็ตายอะถ้าแบบ เอาปืนนะถ้าปืนสไนอะเวียดอะ ยิงสับกับปืนมีดนะครับทุกคนผมว่ายังไงก็ตายนะครับแล้วก็เนี่ย ปืนกลก็สามารถกดได้นะครับเพื่อนเอาปืนกลกดแล้วอีกคนอีกสองคนก็มีดฟันยังไงก็ชุดเดียวเรียบร้อยแน่นอนนะครับแนวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองเป็น 10K นะครับทุกคน 10K เดี๋ยวขอเปลี่ยนกัน เซต 10K นี่ก็สวยนะครับทุกคนผมชอบ 10K จัดเลยแต่ปืนมันค่อนข้างจะใหญ่นะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าแอดมินตั้งทำหรือเปล่าว่าปืนมันใหญ่แต่ มันมีเอฟเฟกต์นะครับทุกคนมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ปืนนะครับปืนมันจะมีเอฟเฟกต์เป็นปีกกระพริบไม่ใช่กระพริบเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะเนี่ยเห็นปะ มันกลางปีกนะครับทุกคนปึ๊บ ปึ๊บมันบินได้มันบินได้ถ้าเราเนี่ยถ้าเราถือมันจะบินได้ปะ <laughs> มา โหมีดเลยอะเปิดมามีดก็โดนดิ โอ้โหชุดเดียวเลย ดูปืนเวสทุกคนโอ้โหปืนโคตรใหญ่ แต่ความใหญ่ไม่ปานีนินจาโหดอยู่แล้ว แต่ปืนเซตมันเซิร์ฟนี้มันไม่มีเป้านะครับทุกคนผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าทุกเซิร์ฟเดี๋ยวนี้แม่งทำเป้าหมดนะครับผมว่าเนี่ยมุม C อย่างเงี้ยไม่น่าจะทำเป้าเว้ย ทุกคนว่าปะเนาะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าปืนกระบอกนี้มันเล็กอ่ะผมว่ามันจะโอเคกว่าเว้ยแต่เนี่ยดูดิมันใหญ่เกินเนาะสำหรับผมอ่ะผมว่ามันใหญ่เกินนะครับแต่ปืนกลผมว่าน่าจะพอดีนะเนี่ยปืนกลพอดีเลย มันสลับกันเปล่าวะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นปืนกลปะ เนาะ เนี่ยมันน่าจะเป็นปืนกลน่ะแต่มันเป็นปืน snipe นะครับทุกคนอันนี้เป็นปืนกลนะเนี่ย ปืนกลก็ ผมว่า มันก็เฟี้ยวอ่ะ นี่มันจะมีหมุนด้วยปะ หมุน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 เอฟเฟกต์ก็โคตรเฟี้ยวนะครับ scope ก็เป็น holo นะครับทุกคนโอเค เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เหมือนมันรีบอะตอนเนี้ย เหมือนมันรีบจัด เอาแม็กก่อนแม็กยามันค่อนข้างจะน้อย แม็กยาน้อยเกิน มา ยัดเลยยัดเลยแต่ผมเล่นส่วนมากผมจะเล่นมุม C ครับใครที่ไม่ถนัดผมแนะนำว่าเล่นมุมนี้ก็ได้เห็นปะ เนี่ย มุมนี้จะยิงง่ายกว่านะเพราะมันมีเป้า แต่ผมชอบมุมเนี้ย กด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 โอ้โหนี่มันจุกอันนี้มันจุก เดี๋ยวรอก่อน เอา แล้วมันไม่เอาอ่ะ เอาแอดมินได้กูเก็บเซต เก็บเซตก่อนเก็บเซตก่อน เอ้ยมันทำอะไรของมันวะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ความสวยของแต่ละมีดเดี๋ยวดูมีดก่อนแล้วกันเนาะเอ้ามันมาแล้ว กำลังจะดูเฮ้ย เคลียร์ก่อนแล้วกัน นี่ไงชุดเดียวเลย <laughs> มุมนี้มันยิงง่ายเนาะสำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่ามุมนี้จะดีกว่านะครับ เนี่ย ว่ามันมีเป้า เดี๋ยวมาดูมีดก่อนโชว์มีดโชว์มีด มีดนี่น่าจะกด F6 ได้ปะไม่ได้ปะทุกคนเนี่ย จะทำไงดี drop เลยแล้วกัน drop ก็โอ้โหมันทำไมเล็กยังวะตอนถือมันทำไมใหญ่ยังวะเฮ้ย แปลกเว้ยเทอมนี้ แต่ผมชอบปืนมันวะลายปืนมันสวยอะ ปืนเป็น RGB นะครับทุกคนเป็น RGB แต่ปืนมันก็จะใหญ่นะข้อเสียคือปืนมันใหญ่เนาะ มาดิฝัน <laughs> มึงโดน 30K เนี่ย 30K เซตนี้คือเซตฟาร์มนะครับทุกคนผมบอกเลย คือมันไม่ได้ถึกอ่ะแล้วก็มันไม่ได้ drop ยากนะครับทุกคนแอดมินบอกว่าฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับเซต 30K นะครับทุกคนเอาไปเล่นชิวๆนะครับ เอาไปตบแบบเซตได้นะครับทุกคนเราสามารถไปตบได้เพราะว่าปืนอ่ะค่อนข้างจะ damage แรงเลย เดี๋ยวดู ปุ๊บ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  เดี๋ยวเราให้มันลองให้มันยิงดิผมจะลองให้มันยิงนะครับทุกคน ยิงเข้าไหม ก็เข้านะครับทุกคนเนี่ยเข้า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  กดหัวเข้าอ่ะแต่ปืนมันก็จะ damage แตกต่างกันนะครับทุกคนมัน damage คูณ2อ่ะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าปืนเนี่ยมัน damage 80นะครับทุกคนเนี่ยปืนตัวนี้นะครับ damage 80นะ ก็มันคูณ2แหละนับทำเป็นคูณ2ไปเลยนะครับ มา เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึงไม่ใส่แม็ก ไม่ <laughs> ได้ใส่แม็กดิแอดมินเก็บเซตไปครับเดี๋ยวเอาไปขาย เก็บเซตไปขายครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นเซิร์ฟที่ผมมาเล่นตลอดนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างจะชอบเลยผมก็เลยมาเล่นตลอดนะครับทุกคน แล้วก็เล่นชิวๆครับแนวนี้ผมโคตรชอบ แนวแบบยุคก่อนๆแต่ผมยิง ปืนพวกนี้ไม่ค่อยจะเป็นแล้วแหละเล่น warz ไม่ค่อยจะเป็นแล้ว ว่าจะมาเล่นแบบจริงจังสรุปแม่งก็ไม่ได้เกมอื่นอยู่ดีผมก็งงเลยเหมือนกัน <laughs> มันหยุดไม่ได้เพราะว่า warz เดี๋ยวนี้ คือผมไม่ค่อยจะผมคิดว่านะมันไม่ค่อยจะฮิตเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ คือมันไม่ค่อยจะฮิตเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนผมบอกเลยว่าสบายนะครับเล่นแบบโคตรมัน warz เป็นเกมที่มันมากนะครับ แต่มัน เดี๋ยวนี้ อย่างว่าครับเกมมันมาหลายเกมแล้วเรา มันไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนเนี่ย ความสนุกของแต่ก่อนแม่งแบบโคตรมานะครับเล่นกับเพื่อนแล้วแบบเซตพงเซตพันนะครับทุกคน ลงทีต้องมีตัวครบเป็น10-20 ตัวเงี้ยคนมันเล่นเยอะนะครับแต่ตอนเนี้ยแต่ละเซิร์ฟนะครับคนไม่ถึง100อ่ะไม่ธรรมดานะครับทุกคนไอ้นี่มันปั๊มยาไม่ได้เลยป่าวะเนี่ย เอ้ยมันเปิดก่อนเปล่าวะไม่ได้เปิดนี่หว่าผมยิงโง่เอง พูดไปบ่นไปครับคลิปนี้ชิวๆเพราะว่าเซตอ่ะมันมีตอนเนี้ยมีนะหลักๆแค่2เซตนะครับทุกคนหลักๆที่เอาไว้เล่นชิวๆมี2เซตนะครับเป็นเซตปืน VS แล้วก็เป็นเซตปืนกลผมชอบปืนกลสุดๆเลยดูดิมันมีเนี่ยเห็นว่ามันตรงศูนย์เล็งเนี่ยศูนย์เล็งมันเหมือนเป็นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนโฮโลเหมือนปืนเนี่ยแต่เวลาซูมไปมันจะไม่เห็นนะครับทุกคน <laughs> น่าจะบั๊กโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะเป็น ตรงปืนอะแถว เขาเรียกว่าอะไรวะแถวแม็กอะตรงที่ใส่ magazine เนี่ยมันอยู่ข้างๆนะครับผมว่ามันโคตรเท่เลย โคตรเฟี้ยว แอดมินมันหาเรื่องเอ๊ะมันหาเรื่องเดี๋ยวมาดูปืนกล ปืนกลยัดอุ้ยจะตาย มาดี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  ตั้งแต่เซตอะไรวะแอดมินเนี่ย โอ้โหโคตรมันปืนกลก็โคตรมัน เนี่ยมีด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 ไม่พอปืนกลกดปืนกลกด ปืนกลกดปุ๊บมีดมีดตามมีดมีดตามเฮ้ยมันใส่เซตอะไรวะแอดมินแปลกๆแล้วมึงอะ เปลี่ยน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  มันต้องตบ ชึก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  <laughs> โอเคนะครับงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ผมว่านะถ้าคนเล่นเยอะแม่งจะนัวจัดนะครับงั้นผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ Eden นะครับทุกคนผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้แล้วผมมาเล่นก็ค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟที่ผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับทุกคนแนวนี้เนี่ยดูเลย เฟี้ยวจัดนะครับงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย